แม่นแม่นอาหารที่คนไทยเพิ่นมัก กับคนลาว
กุ้งรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาเที่ยวงานบุญของเมืองไทย หรือว่างานวัดของประเทศไทยนั่นเองรู้สึกดีใจไหมครับวันนี้
ก็ มีความตื่นเต้นบ่มีร้านขายเหล้าขายเบียร์
โอ้ก็คือบ่บ่มีลำวง
แม่
บ่มีวงดนตรีจังซี่บ่
นบ่มีรำวงบ่มีวงดนตรี
โอ้นี่คือความแตกต่าง่
แม นแม่น
แต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะ ส่วนใหญ่เพิ่นจัดงานเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดหยังส่วนหลายขายของจังซี่บ่ขายของเลยเนาะ
ขายของไป
ค่อยว่าแล้วโลด
พูดแล้ว
พูดแล้วหน้าห้านเวทีแล้วเอ้ยเยอะเยอะไปแล้ว
ดี <laughs> ก็แนว
ใส่กันแบบเออ
ก็คืออิหยังก่อน
โอ้โหวิธีก็เจ้าเห็ดดู มันเนี่ยมันเป็นหอยทอดมั้งนี่ สวัสดีครับสบายดีพี่น้องเอ้ยพบพ่อครับบ่าวแนวไปเลยครับผมสบายดีพี่น้องทางฝั่งไทยและก็ต่างประเทศนะตอนนี้บ่าวแนวก็อยู่ที่วัดไร่ขิงนั่นเองนะทุกคนเป็นวัดอีกวัดหนึ่งที่มีชื่อเสียงโด่งดังนะทุกคน ก็ วัดนี้ก็บอกได้เลยนะครับถ้ามีงานบุญหรือว่างานวัดนะครับ ก็จะมีความยิ่งใหญ่มากๆนะทุกคนนะอันนี้ก็เป็นงานบุญ หรือว่างานวัดนั่นเองนะทุกคนครบร้อยหนึ่งร้อยสามปีนะครับเป็นเทศกาลครบหนึ่งร้อยสามปีนะครับของวัดไร่ขิงนะทุกคนวัดนี้ผมบอกได้เลยนะครับมีชื่อเสียงโด่งดังมาเป็นร้อยร้อยปีแล้วนะทุกคนแล้วก็ ช่วงสองหลายหลายช่วงหลายๆเดือนที่ผ่านมานะก็เกิดเหตุที่ไม่คาดคิดนั่นก็คือ เป็นพระนะครับเป็นเจ้าอาวาสนะครับเป็นหลวงตาแย้มนั่นเองนะครับ และก็กับสีกากอกนะครับทุกคนมีอะไรกันนะว่ามีความใกล้ชิดกันนะจะเกิดทำให้วัดแห่งนี้นะครับมีผู้คนไม่ค่อยจะมาเท่าไหร่นะครับแต่วันนี้ผมจะมาให้ดูว่าเมื่อเกิดเหตุการณ์อย่างนี้แล้วเพื่อเกิดลักษณะแบบนี้แล้วผู้คนยังจะเยอะไหมอะไรประมาณนี้นะทุกคนเดี๋ยวเรามา วันนี้ผมก็มากับเพื่อนนะครับทุกคนอีกคนหนึ่งนะแกก็เป็นคนหนึ่งที่ไม่เคยค่อยออกไปเที่ยวไหนแล้วก็ไม่ค่อยได้มางานบุญหรือว่างานวัดของเมืองไทยเลยนะครับทุกคนวันนี้ก็พามาเป็นครั้งแรกของเขาก็แล้วกันนะทุกคนนะ เอาทุกคนไม่พูดเยอะแล้วกันนะทุกคนนะเดี๋ยวไปเจอกับเขากันเลยอ่ะสวัสดีครับบอกกุ้งสวัสดีครับ
สบายดีสบายดีข่อยกุ้งวัยรุ่นขายฝันเส้นเก่าเส้นเดิมเนาะ
ไว้บอกกุ้งรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ได้มาเที่ยวงานบุญของเมืองไทยหรือว่างานวัดของประเทศไทยนั่นเองรู้สึกดีใจไหมครับวันนี้
ก็ มีความตื่นเต้นมีความแปลกหูแปลกตาตรงที่ว่าแบบว่า บ้านเพิ่นบ่ได้คือบ้านเราในงานวัด
เอ้าคือบ่คือบ้านเฮางานบุญบ้านเพิ่น
บ่คือดอกเบิ่งที่เวลาเพิ่นจัดงานมันแตกต่างเดะ
คือว่าแตกต่างบอกว่ามันแตกต่างแบบไหนเอ้า
แตกต่างแบบใดก็คือว่าหนึ่ง บ่มีร้านขายเหล้าขายเบียร์
โอ้ก็คือบ่บ่มีลำวงบ่มีวงดนตรีจังซี่บ่
แม่นบ่มีรำวงบ่มีวงดนตรี
โอ้นี่คือความแตกต่าง่
แม นแม่น
แต่ส่วนใหญ่เพิ่นจะ ส่วนใหญ่เพิ่นจัดงานเนี่ยเพิ่นจะเฮ็ดหยังส่วนหลายขายของจังซี่บ่ขายของเลยเนาะ
ขายของแล้วก็หาเงินเข้าวัด คือนี่คือการทำบุญ้
เจ้า โอ บ่คุ้งมามื้อนี้รู้สึกจังใด
รู้สึกตื่นเต้นนะเต้นแม่นแบบว่า
ตื่นเต้นเนาะ
เว้าหยังบ่
บ่คุ้งนี่
เว้าหยังบ่ออกเลยเดะเดี๋ยวนี้
เคยเห็นงานบุญใหญ่แบบนี้บ่ ถามว่าเคยเห็นบ่งานบุญใหญ่แบบนี้
เคยเห็นแต่อยู่ อยู่บุญพระบาทนาดู
โอ้อยู่บ้านเฮาบ่
แม่นกับอยู่ธาตุโพน
โอ้ อ่า
แม่นก็คือเคยเห็นอยู่แบบนั้นแต่ว่าอยู่ประเทศไทยนี่ บ่เคยเห็นว่า เพิ่นเฮ็ดแบบใด
อ๋อ
ว่าเพิ่นเฮ็ดคือบ้านเราบ่แต่พอมาเบิ่งมันบ่แม่นเดะพี่น้องมันแตกต่างกันหลายเดะ
อ่า เป็นตาแปลกใจเนาะ
แม่นแม่น
ว่า งานบุญประเทศไทยงานวัดประเทศไทยนี่คือบ่มีเหล้ามีเบียร์ขาย เฮ้อเจ้าแปลกใจบ่
นี่แหละข้อยแปลกใจตัวนี้ล่ะเนี่ย
แปลกใจบ่บอกคุ้ง
แม่นแปลกใจ
เขาอยู่บ้านเฮาเด้อเว้ยเจ้าสิสนใจบ่ย่างแบบนี้เจ้าสิเข้าย่างบ่
แม่นแม่น แม่นแม่น
บ่เจ้าสิสนใจเขาย่างบ่
ฮ้วย
ค่อยว่าแล้วโลด
พู้นแหล้ว
พูดแล้วหน้าห้านเวทีแล้วเอ้ยเยอะเยอะไปแล้ว
อ่า <laughs> ก็แนว
ใส่กันแบบเออ
มันก็สิแบบว่าอันนั้นมันอาจสิอยู่อยู่บ้านนอกเรามันอาจสิเป็นแบบนั้นอาจจะเป็นไปได้แม่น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 
อ๋อมันก็จะมีความแตกต่างกันออกไป แต่ว่าก็บ่แน่เนาะถ้าว่าเป็นงานต่างจังหวัดก็อาจจะมีหรือเปล่า
แม่น มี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 
มีมันบ่
มีมีมีตาม
เคยเคยเคยเห็นบ่เคยเห็นในโซเชียลบ่
ตามที่เคยเห็นในโซเชียลที่เขาแบบว่าอย่างเช่นหมวด
อ๋อ
ช่องอ้ายจอนนี่หมวดอันนี้เห็นบ่ที่เวลาเราไปแล้วก็
อืม ลงคอนเสิร์ตเนาะ
แม่นไปลงคอนเสิร์ตก็มี
แต่ว่าคอนเสิร์ตบ้านข้าเจ้านี่มีความเข้มงวดกันเด้
แม่นต้องกินถ้ามีการทะเลาะวิวาทเพิ่นก็จับ
โอ้ทะเลาะวิวาทคือจับเลย
แม่น
ปั๊บเพอเพอนี่เขาอาจจะให้เสียค่าเสียหายบ่ได้บ่กู
คือ แม่นแม่นก็คือว่ากาดของเพิ่นนี่ กาดของเพิ่นนี่ ถ้าเพิ่นลงงานงานหนึ่งนี่บ่ต่ำกว่า สามสี่สิบ คนได้กาดเพิ่นน่ะ
ว้า คือสิหลายแต่ละบ่กุ้ง
แม่น ฮ้วยเพราะว่าคนมันหลายเดะ
เออ อ่ะมื้อนี้ครับเดี๋ยวว่าพี่ๆน้องๆสิบ่เชื่อว่าสิ่งที่บ่คุ้งไปนี่พอไปนี่มันแม่นบ่
แม่นแม่น
งานวัดเมืองไทยนี่เป็นจังไดมีความแตกต่างกันประมาณใดนะมื้อนี้ก็ ไปบ่คุ้งเดี๋ยวพาบ่คุ้งลุยเลย
ลุย
นะ
ลงปฏิบัติจริงโลด
มันปฏิบัติจริงเนาะ
บ่ต้องว่าสิไป ย่อๆแย่ๆว่าเออมาโอ้แนวกิน
โอ้ของกินหลายแล้วบ่คุณเนาะ คักกะลีเนาะ
แม่น ถามซื่อๆก็ได้แล้วถามบ่ต้องซื้อก็ได้
บ่ต้องซื้อก็ถามได้บ่บ่กู
เมื่อนี้ไปแบบกวนๆเมื่อวานแบบถามบ่ต้องซื้อถามทุกร้านเลย
โอ้โห
เจ้าสิบ่ไล่เมื่อใช่บ่ล่ะ
ยังว่าแต่ว่างานวัดไร่ขิงนี่มันใหญ่นะบ่คุณนะสุดยอดเลยคำว่าใหญ่
แม่น อันนี้คือ อันนี้คือยังบ่ทันได้เปิดถาวรเด้ อันนี้คือ
จะเปิดเริ่มเปิดตั้งแต่วันที่สี่นะบ่คุณ
วันที่สี่ที่สาม
สี่สิ่งเออสี่สี่สี่เคย
สี่ตุลา
แม่นตุลาจะเปิดเป็นต้นไป
อีก อีกสามมื้อ
แม่นแต่ว่ามื้อนี้เฮามา
คือเป็นเปิดจริง
มาอัปเดตให้เบิ่งว่าสถานการณ์
มาเปิดหัวก่อนเลย
ใช่
ดีแต่ข่อยบ่มาตั้งแต่อาทิตย์ก่อนเพราะว่าอาทิตย์ก่อนเพิ่นกำลังเริ่มตั้ง
อ่า อ่า
เบิ่งในโซเชียลดอกข่อยติดตามข่อยติดตาม
แต่ว่ามื้อนี้มาเบิ่งปฏิบัติจริงเนาะ
มาเมื่อนี้ลงปฏิบัติจริงเลยแม่นแม่น
เป็นครั้งแรกเนาะ มื้อนี้ก็เป็นมื้อวันที่ ที่หนึ่ง
วันที่ของแรงงานที่ต้องการ
เออมื้อเงินออก
มือดอก
เออของกินหลายนะบ่คุณจะซอนเนาะ
แม่
โอ้ยอยู่ฝั่งไทยนี่คักกะลีว่ะเป็นตะซอนของกินก็เดี๋ยวเนาะ
ความอุดมสมบูรณ์
โอ้
แต่มากอะ บ่ลืมคำว่าแนวกินบ้านเฮาคือเก่า
มาเธอ
แต่ก็คือว่ามีความสะออนมีความแบบ เออแบบ มีความแปลกหูแปลกตา
มีความเป็นหูแปลกตา
แม่น
เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันแบบ
มันหลายเกินนะแนวโดดเนี่ยแม่น
ของกินมันหลายก่อนเนาะ มันแบบมีความหลากหลาย
แม่น
ของกินนี่มีทุกรูปแบบเลยนะ
หอยมีถูกเลยตำซั่วปนกบปนเห็ด หอยมีเลยปนกบไหนมีไหนมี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 
มีบอกคนก็ก็มีบอกเออ คือขักแท้เราอ่ะ
หอย
เนาะ
ซาบูซาบู
ใส่
นี่
อ๋อนี่ไงสบู่ทุกคนนี่สบู่
เออ
นะมาคงดูโอ้มามือนี่รู้สึกจังใดคักเนาะ
คักคักคัก
เป็นตาดีใจเนาะ เขาได้เห็นหลายสิ่งหลายอย่างเนาะบางคงเนาะ
ห้วยก็มา มาครั้งแรกในชีวิตมันก็ต้องแบบเออมาเบิ่งให้มันเห็นสมที่
อ่า
เขาอยู่ในจังหวัดนครปฐมเขาก็ต้องได้มาเบิ่งว่า
อยากเห็นเนาะ โอ้ บุญงานทันทีเนาะ
บุญงานงานอยู่วัดนี่เป็นแบบนี้งานอยู่วัดไหนเป็นแบบไหน
โอ้โห โอ้คักเลยดิ อันนี้เป็นไฮไลท์เลยนะโอ้โห
แม่นแม่นอาหารที่คนไทยเพิ่นมัก กับคนลาวก็มัก
ยอด โอ้สุดยอดเลยนะ
ก็คืออิหยังก่อน
โอ้โหวิธีก็เจ้าเห็ดดู อันนี้มันเป็นหอยทอดมั้งนี่ โอ้โหเคยกินอยู่บ่แบบนี้
หอยผัด
โบน่าเคยกินมั้งแบบนี้
บ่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 ยังบ่ทันเคยกินจักเทื่อ
ฮะ บ่เคยกินหรอ
เคยกินแต่ข้าวผัดเคยกินแต่ข้าวผัด
<laughs> เคยกินแต่บอกกัน
แม่น
เออแต่ว่าอาหารแบบนี้นี่ยังไม่เคยกินบ่
แม่นแม่น
โอ้ มามามา มันนี่พากันแบบว่าลุย
นี่แหละ ลง
เออคนคือยังหลายแต่ละบอกกูทั้งที่ว่าเกิดเหตุการณ์ที่แบบบ่คาดคิดเกิดขึ้น
มันบ่เกี่ยวดอกข้อยว่า
บ่เกี่ยวเนาะมันขึ้นอยู่กับว่า
มันอันนั้นมันขึ้นอยู่กับส่วนบุคคล
อ๋อส่วนบุคคลเนาะ
อันนี้มันคือ ความศรัทธา
โอ้นี่ข้าวหลามมันเฮาได้นี่
แม่นแม่น
บางหนึ่งเอาบ่แพงนะ
เก้าห้าบาท
สักห้าบาทเองเนาะ
แม่น ถามจะซื้อบ่ซื้อก็ได้
ถ้าบ้านเฮาจะกระโอ้ยตายเลย อันนี้คือถามซื่อเนาะ
แม่นถามจะซื้อ
บ่ซื้อมาก็ได้เนาะ
บ่ซื้อก็ได้
เพิ่นบ่ให้เฮาติ
บ่ให้
โอ้คนไทยใจดีเนาะ
แม่น
ถามซื่อๆบ่ซื้อก็ได้โอ้
ฝั่งนี้จะเป็นขนม
ขนมยังไงเนี่ย อ่าดีเลย บอกเลยได้ว่ามีหลากหลายแห่งเลยนะทุกคนอันนี้ยังบ่ทันเปิดงานนะ
แม่นแม่นอันนี้คือ
ถ้าว่าเปิดงานเนี่ยมันจะขนาดไหนล่ะบ่คง
อันนี้คือเสิร์ฟเสิร์ฟ
แค่น้ำจิ้ม
แม่น
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
คนหลายเลย
ถ้าว่าเขาเปิดงานเนี่ยบอกเลยเลยว่าสุดยอดนะ
แม่นแม่นแม่น
บ่คงบอกเลยเลยว่า มันสุดจึ้งจริงๆนะทุกคน
แม่นแม่น
เออปลาของกินเบิ่งนะ โอ้โห
เลี้ยงนะปลาหมึกปลาหมึก
จักปลาหมึกหรือไก่ทอด
ปลาหมึกซุปแป้งทอดปลาหมึกปลาหมึก
ปลาหมึกเป็นหรอ
แม่น ปลาหมึกปลาหมึก
หลากหลายอะไรวะ สุดยอดอะไรความหลากหลายเนาะ ของอยู่ของกินครบเครื่องอะไรวะ งานบุญไร่ขิงนี่มันสุดยอดอีหลีพี่น้อง
มาที่นี่ที่เดียวจบ บ่ต้องไปทางไหนเสื้อผ้าก็มีอาหารการกินก็มี
ครบครบสุด
ครบครบสุดครบสุด
อันนี้จะเป็นโซนกับข้าวนะส่วนหลายนะ
โซนกับเขาทั้ง
เบิ้งนะทุกคนโอ้โห ดูนะครับอันนี้จะเป็นโซนกับข้าวนะครับร้านเยอะมากๆนะของกินร้านแบบโอ้บอกเลยเลยว่าที่สุดของที่สุดเหมือนกันนะ
แม่นแม่นแม่น
บอกคงนะ
อันนี้คือแบบ ตามที่ เฮาไปมาไปมาตามที่
เออ
เจ้าพาเขาไปเที่ยวเนาะคลิปก่อนเนาะ
แม่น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 
อันนั้นแค่ตลาดยังมื้อแรก
อ่า
แต่ว่าต้นนี้เป็นงานวัดนะ ว่าซ้ำนี้ก็สิหายกันแล้วบ่วะ
เออ <laughs> โอ้
ความแปลก
ขนาดบ่ทันเริ่มงานนะ
แม่น จากที่จากที่เป็น
งานบ่ทันเริ่ม
เป็นข่าวเป็นข่าว เป็นข่าวเป็นข่าวคือมันเป็นแค่ข่าว
แค่ข่าว
แม่น
แต่ว่ามันบ่ได้ส่งผลกระทบหยังเลย
บ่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 ได้ส่งผลกระทบหยังเลย
อ๋อ
คนก็ยังหลายคือเก่า ความอุดมสมบูรณ์ก็ยังคือเก่า คนก็ยังสนับสนุนคนก็ยังมา
เออเดี๋ยวมาพี่ อ๋อดูนะครับร้านแต่ละร้านเนาะ
ร้านแต่ละร้านมีแต่ร้านดังๆได
บอกเลยเลยว่า สุดยอดจริงๆนะ
แม่น
อันนี้แหละของเมืองไทยเนาะ
แม่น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 
พอ
ปะ
ถ้าซอนเขาเจ้าเนาะ
แม่นแม่น
บอกเลยเลยว่าที่สุดคนที่สุดนะ
ที่สุดของที่สุด
งานบุญเขาเจ้านี่เหล้าเบียร์บ่มี
แม่น
แต่จะมีของกินหลากหลายรูปแบบ
แม่น
โอ้
แต่แต่แต่อาจสิ หรือว่าอาจสิยังบ่ทันมีวงดนตรีมาบ่แต่ว่าเพิ่นบ่ได้ขายเด้คืออยากจะต้องซื้อมาเอง
ก็บ่เห็นได้หรอวงดนตรีบ่เห็นนะ
แม่นแม่น
ตอนนี้เขาบ่ทันเห็นนะ เออมันสุดยอดเลยเนาะบอกผมเนาะ
สุดยอดสุดยอด
ก็ถือว่าสุดเหมือนกันนะ
เจ้าระวังไปขูดรถเพิ่นนะ
<laughs>
สีเทาแลมโบเองนะเจ้า
อันนี้แค่ไม่เบิ้งอีกคร่าวๆนะ
คร่าวๆ
คร่าวๆคร่าวๆให้เบิ้ง
อันนี้คือคือว่ามางานยังบ่ทันเปิดแท้เด้
ยัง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 
แม่นแม่น
จะเปิดวันที่สี่เป็นต้นไป
วันที่สี่เดี๋ยววันที่สี่วันที่สี่เดี๋ยววันที่สี่ที่ห้าเดี๋ยวเจอกันแม่นแม่นแม่น
สี่ตุลา เออ เดี๋ยวมาอัปเดตอีกเรื่องหนึ่งว่า งานของเมืองไทยของประเทศไทยนี่จะยิ่งใหญ่ขนาดไหน
แม่น
ในมือที่ว่าเพิ่นเปิดโต
แม่
แต่อันนี้คือแค่เขาเจ้าลงขายของจะซื้อนะ
แม่นแม่
ยังบ่ทันได้เปิดโตเต็มที่นะ
แม่นแม่น
แต่คนก็คือหลายแต่เราบอกคุณป้า เถอะเบิ่งนะ
นี่แหละเพิ่นว่า ศรัทธาศรัทธาศรัทธาบ่ได้อยู่ที่คนแต่อยู่ที่ วัด นี่แหละ บ่อันนั้นบ่บ่ไปพาดพิงใส่เพิ่นเนาะก็คือว่าแบบ
สุดยอดเนาะ อ่า
ถึงคนสิเฮ็ดให้เสื่อมเสียแต่ว่าความศรัทธาของ หลายๆคน มันบ่เสื่อมเด้
อ๋อ
อันนี้แหละคือความศรัทธาของวัดไร่ขิง
โอ้
ที่ ห่วยคันว่าว่าเป็นตำนานก็ว่าเป็นตำนานแล้วเนาะเพราะว่าวัดเพิ่นวัดใหญ่
เอา ร้อยสามปีนะ
แม่น
หนึ่งร้อยสามปีของวัดไร่ขิงอันนี้คือครบรอบหนึ่งร้อยสามปีนะ
วัดที่โด่งดังเขตจังหวัดนครปฐม
อืม
นี่แหละ
อันนี้ร้าน หมาล่าบ่ เนาะ สุดยอดสุดยอดเลยบอกบอกเลยเลยว่าที่สุดของที่สุดนะ
แม่นแม่นที่สุดของที่สุด
งานวัดไร่ขิงนี่บอกเลยเลยว่า
บ่แม่นว่าสิมีแต่ร้านแนวอยู่แนวกินเด้พูนทางพูน ทางพูนบ่อนนั่งเล่นเด้
ก็คือแบบเขาซื้ออยู่นี่ไปตั้งกินอยู่พุ่น
แม่นไปนั่งกินอยู่พุ่นได้
โอ้สะดวกสบายแต่ว่าบอกคักเนาะ
แม่นคักคักคัก
ว้า คักอะไรนี่
แม่นแม่น
ประเทศไทยเนี่ยมันสุดยอดอะไรวะ
สุดยอดสุดยอด
หาใช้ไม่ได้แล้วแบบนี้
แม่นแม่นแม่น
ไปไงวันนี้เขาแค่มาเซิร์ฟๆให้เบิ้งบรรยากาศของวัดไร่ขิง
แม่นแม่นแม่น
ว่าบรรยากาศคนหลายประมาณใดแล้วก็ไม่เบิ้งแค่อันนี้เป็นวันปกตินะเป็นวันทำงานนะ
แม่น แม่นแม่น
เป็นวันที่หนึ่งของเดือน ตุลา
ตุลา
วันที่หนึ่งของเดือนตุลาสองห้าหกแปด
แม่น แม่น
ผู้คนยังเยอะแยะขนาดนี้นะอันนี้เป็นวันจันทร์วันอังคารวันพุธ
แม่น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  แม่นแม่น
แต่คนก็ยังหลวงหลายขนาดนี้
แม่น
ถ้าเป็นมือวันเปิดงานดิบอกคุณเจ้าหูซึกจังไหนคอยว่า
เพราะว่านี่
แย่กันละคน
แย่กันแหละ
งานวัดไร่ขิงนี่ต้องจัดใหญ่จัดเต็ม
แม่นแม่น
ถึงว่าซีมีเรื่องเล่าที่มันบดีแต่ว่าคนที่เขาเจ้ามาเนี่ยเขาเจ้าบ่ได้คิดเรื่องพวกนั้น
พระเจ้านับถือ
เงินนับถือวัดไร่ขิงมันก็
แม่นแม่นนับ
มันเป็นส่วนบุคคลเนาะบางคนเนาะ
อันนั้นมันเป็นส่วนบุคคลแม่น
อ่ะคลิปนี้ก็ประมาณนี้เลยทุกคนแค่พามาเบิ่งเซิร์ฟๆไปเบิ่งว่า
แม่นแม่นแม่น
งานวัดไร่ขิงในมือนี้ที่งานบ่ทันเปิดนี่ มันคู่คนมันจะหลายประมาณใดแล้วก็มาเบิ่งกันอีกทีหนึ่งว่างานมันเปิดคนมันจะหลายประมาณใดนะ
แม่น แม่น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 
กะหนุ่มเราสองคนนี่กะพูดง่ายกะ บางคุ้งนี่ยังยังบ่เคยที่จะมาเบิ่งงานในแบบนี้หรอกแต่ว่าก็เคยเบิ่งในโลกโซเชียลเบิ่งยัง
แม่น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 
แต่วันนี้มาเห็นด้วยตัวจริง
เห็นตัวจริงลงปฏิบัติตัวจริง
บอกเลยเลยว่า ร้อยคะแนนมีให้มีร้อยนี่เจ้าให้เต็มร้อยบ่
เต็มร้อยเต็มร้อย
เต็มร้อยเลยเนาะ
ก็คือแบบว่าทั้งที่แบบวัดเพิ่นที่มี แบบ คนมาเฮ็ดให้เสื่อมเสียแต่ว่ากับคนยังหลวงยังหลาย
อื
นี่แหละคือ
ม ความศักดิ์สิทธิ์เนาะ
ก็แม่นความศักดิ์สิทธิ์ของเพิ่น
ของของวัดเองเพราะว่าวัดนี่ก็เก่าแก่นะ
แม่นแม่นแม่น
อันนี้ก็ครบร้อยหนึ่งร้อยสามปี
แม่นแม่นแม่น
นะ โอ้ถือว่าสุดยอดเหมือนกันนะ
แม่นแม่น
บอกกุ้งนะเอาทุกคนมือนี้ก็มาจบเพียงเท่านี้แหละมาให้ทุกคนเบิ่งอีกมุมหนึงคือว่าวัดเนี่ยงานบ่ทันเริ่มแต่ว่าผู้คน มาซื้อของหรือว่าร้านเนี่ยเขาเจ้าตั้งนี่เกือบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วนะ
แม่นแม่นแม่น
นะบอกกุ้งนะเอาคลิปนี้ขอจบไปเท่านี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีสวัสดีครับป้าคุ้งสวัสดีครับ
สบายดี สบายดี